ตามคำขอค่ะ รอบที่แล้วเราทดลองไปโดยใช้มะเขือเทศจิ้มกัดที่ตรวจครรภ์แล้วน้องดันท้องจริงๆ รอบนี้นะคะ เราจะมาลองกับโออิชิบ้างว่าเขาจะท้องหรือเปล่าดูให้จบนะทุกคน เราจะได้รู้คำตอบไปพร้อมกัน ที่ตรวจครรภ์ของเราวันนี้ก็แบบใหม่แกะกล่องเลยค่ะ ทุกคนคิดว่าน้องจะท้องไหมคะ ถ้าท้องกด 1 ถ้าไม่ท้องกด 2 ว่าไปสีของโออิชิคล้ายๆฉี่เหมือนกันนะ จะว่าไปเหมือนมากเนียนมากจะเอาไปแกล้งคนก็ได้นะ ถ้ามันขึ้น2ขีดนะเราก็จุ่มไปแบบนี้เลยค่ะ นี่ Tarn ก็จะเร่ง speed นะคะ เพื่อความรวดเร็วปึ้ง รอบแรกน้องไม่ตั้งครรภ์ค่ะ ทุกคนขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ แต่ทิ้งไว้สักพักน้องขึ้นเป็น2ขีดแม่ สรุปผลการทดลองน้องท้องค่ะ โออิชิกับที่ตรวจครรภ์ผสมกันเท่ากับท้องจ้า สรุปผลการทดลองกับน้ำโออิชินะคะ โออิชิก็สามารถท้องได้ค่ะ ว่าแต่ใครเป็นพ่อของโออิชิกันนะ นี่ค่ะขึ้นเป็น2ขีดแบบจางๆ เห็นปะขีดจางๆ เนี่ยเธอโออิชิก็ท้องนะอย่าว่าแบบรอบที่แล้วทดลองกับมะเขือเทศมะเขือเทศก็ท้อง ทดลองกับโออิชิโออิชิก็ท้อง แต่ต้องแช่ทิ้งไว้นานนิดนึงนะเขาถึงจะขึ้น เพราะตอนแรกที่ Tarn แช่ไปอ่ะ มันไม่ขึ้น แล้วแช่ทิ้งไว้ โอ้โห ชัดเจนเลยค่ะ2ขีด